ทุกคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ เวลาที่เราพยายามจะพูดคุยกับผู้ใหญ่หรืออธิบายอะไรบางอย่างให้เขาฟังเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะหาว่าเราเถียงบ้างแหละ ย้อนบ้างแหละ กูก็ไม่เข้าใจนะครับว่าพวกเขาเป็นอะไรกัน แล้วมันคือประเด็นที่หลายๆคนน่าจะเคยเจอมาก่อน คือมนุษย์เราเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าสมอง เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะมีความคิดเห็นที่ค่อนข้างแตกต่างกันออกไป ซึ่งจะถูกจะผิดเนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถามว่าเราสามารถเอาความคิดเราไปกำหนดหรือบังคับคนอื่นได้ไหม ผมบอกเลยนะตรงนี้นะครับว่าเอาจริงๆมันไม่ได้แม้เราจะเป็นพ่อเป็นแม่เขาไอความคิดที่กูโตกว่ากูเป็นผู้ใหญ่กูเป็นผู้มีบุญคุณแล้วกูจะสามารถกำหนดเส้นทางชีวิตมึงได้เนี่ยมันเป็นความคิดของคนที่ล้าหลังแล้วก็แบบแลดู ดีอะคือทุกคนมีสิทธิเสรีภาพแล้วก็สิทธิในความคิดที่เท่าเทียมกันไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยพวกผู้ใหญ่เขาก็จะมีไม้ตายคำพูดหรือวลีเด็ดต่างๆเนี่ยอยู่ไม่กี่ประโยคหรอกครับซึ่งก็จะเป็นประโยคที่เราคุ้นหูกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเดี๋ยวเรามาไล่ทีละประโยคทีละวลีกันเลยดีกว่าประโยคแรกครับผมอาบน้ำร้อนมาก่อนเรียกได้ว่าแทบจะเป็นประโยคคลาสสิกของผู้หลักผู้ใหญ่เราเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับคำคำนี้คือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่เขาพยายามเตือนหรือพยายามบอกเราเนี่ยถ้าเขารู้สึกว่าเราไม่ฟังหรือเราดื้อเนี่ยเขาจะใช้คำนี้ครับคือกูอาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วก็เหมือนเป็นการบังคับเราซึ่งถ้าเรามาพูดตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สองถึงสาม ประเภทครับก็คือหนึ่งคือคนที่ดีไปเลยดีแบบดีมากๆคือนุ่งขาวห่มขาวครับซึ่งคนแบบเนี้ยก็มีนะแต่ก็แบบโอ้โหหาได้ยากครับในยุคสมัยนี้สองก็คือคนที่ดำไปเลยหรือก็คือใช้คำว่านั่นแหละครับผมก็คือคนที่แบบเลวไปเลยเป็นอาชญากรไปเลยอะไรประมาณนั้นแล้วแบบที่สามครับก็คือคนแบบเทาๆครับก็คือคนที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกณตอนนี้ก็คือไม่ได้ขาวมากแต่ก็ไม่ได้ดำจนเกินไปและแน่นอนครับผู้ใหญ่เนี่ยก็คือหนึ่งในคนสามประเภทนั้นก็จะมีทั้งดีทั้งไม่ดีแล้วก็เทาๆพอฟังแบบนี้แล้วจะเห็นภาพที่เปลี่ยนไปใช่ไหมครับใช่ครับเราไม่ได้บอกว่าคนคนนี้คือผู้ใหญ่แต่เราให้คุณมองในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งที่มีทั้งชั่วและดีแล้วก็เทาๆเพราะฉะนั้นทุกคำสอนเนี่ยเราต้องคิดพิจารณาให้ดีๆฟังแล้วก็คิดครับไม่ใช่ว่าจะฟังไปซะทุกอย่างฟังไปหมดฟังแล้วโดนล้างสมองทำตัวเป็น Android ซึ่งใช่ครับผู้ใหญ่ส่วนมากที่ยังอยู่กับชุดความคิดเก่าๆก็จะยังคงทำพฤติกรรมแบบนี้กับเด็กๆรุ่นใหม่และอย่างที่ผมบอกไปครับว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็คือคนคนหนึ่งเหมือนกับเราเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งถูกและผิดทั้งดีและไม่ดีใช่ว่าทุกการกระทำทุกคำพูดทุกการตัดสินใจมันจะถูกเสมอยังไงซะคนเราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างมันจะมีด้วยเหรอครับคนบนโลกที่ไม่เคยผิดพลาดเลยหรือไม่เคยทำในล้มเหลวเลยใช่ครับมันไม่มีครับเพราะเราคือมนุษย์เพราะฉะนั้นผมมองว่าการที่เอาข้อผิดพลาดในอดีตของตัวเองมาเป็นคำแนะนำหรือเข็มทิศชีวิตให้กับคนรุ่นหลังน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่าการที่เราเอาข้อผิดพลาดมาเป็นข้ออ้างหรือตั๋วผ่านใช้คำว่าตั๋วผ่านได้ไหมวะผู้ใหญ่จะชอบแบบว่าเออกูเคยพลาดเรื่องนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นกูพูดแล้วมึงต้องฟังซึ่งเอาตามหลักความเป็นจริงอะแม่งไม่ควรเป็นอย่างนั้นเว้ยมันควรแบบเออกูพลาดมาแล้วกูเคยทำแบบนี้มา แล้วสิ่งที่ตามมามันคืออย่างนี้เว้ยแต่มึงไม่ต้องฟังกูก็ได้กูเล่าให้ฟังเฉยๆแล้วมึงก็เอาไปปรับคิดว่ามึงควรทำยังไงต่อในวันที่มึงเจอเรื่องราวที่เหมือนกูนี่แหละครับคือการแนะนำของคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่เขาหวังดีกับเราจริงๆแต่ส่วนตัวที่เจอแทบจะทุกคนที่พูดคำนี้กับผมมักจะต้องการให้เราเป็นอย่างที่เขาต้องการให้เป็นครับตอนนั้นน่ะด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็ไม่สามารถตอบโต้หรือพูดอะไรออกไปได้เพราะหากเราพูดไปหรือเราตอบโต้ไปเนี่ยเราจะกลายเป็นเด็กก้าวร้าวแต่แล้วยังไงล่ะกูสนเหรอไม่กูไม่สนครับเพราะว่ากูอยากเป็นตัวของกูในแบบนี้ใช่ครับผมไม่สนเพราะด้วยความที่เราเป็นเด็กที่ไม่เหมือนชาวบ้านณเวลานั้นผมคิดและสงสัยตลอดว่าทำไมผมจะต้องเป็นแบบที่คนอื่นต้องการให้ผมเป็นเพราะว่านี่แม่งคือชีวิตของผมนั่นนำไปสู่คำต่อไปที่ผู้ใหญ่ชอบพูดกับเราครับคือไม้ตายที่สองกูเลี้ยงมึงมาซึ่งคำนี้เราจะได้ยินค่อนข้างบ่อยจากคนที่ส่งเสียหรือรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆให้เราแน่นอนครับว่าก็จะมีทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรืออีกมากมายครับที่เลี้ยงดูเราและชีวิตของแต่ละคนเนี่ยก็มีคนที่ดูแลต่างกันไปบางคนก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมีคุณน้าคุณอาที่เป็นคนดูแลและรับผิดชอบค่าใช้จ่ายซึ่งตรงเนี้ยเราต้องแยกออกเป็นสองกรณีครับหนึ่งก็คือผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเราด้วยหรือพูดง่ายๆก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเองครับแล้วการที่คุณพ่อคุณแม่มาพูดแบบนี้กับเราค่อนข้างเป็นอะไรที่ทำร้ายจิตใจของเด็กมากๆเพราะอย่าลืมครับว่าตอนที่เด็กคนนี้เกิดมาไม่ใช่เขาครับที่ต้องการที่จะเกิดมาแต่เป็นพวกคุณสองคนครับที่ทำให้เขาเกิดมาเพราะฉะนั้นการดูแลและรับผิดชอบชีวิตของเด็กคนนี้มันก็เป็นหน้าที่ของพวกคุณสองคนอันนั้นมันก็ถูกแล้วครับเพราะงั้นคุณไม่ควรจะไปพูดคำนี้กับคนที่เป็นลูกการพูดแบบนี้ค่อนข้างจะฟังดูไร้ความรับผิดชอบไปหน่อยหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ไม่ได้สอนให้เด็กๆก้าวร้าวแต่เราลองคุยกันตามความเป็นจริงเพราะว่าพ่อแม่ที่รักและต้องการที่อยากจะมีบุตรเขาจะไม่พูดคำนี้กับลูกของตัวเองแน่นอนเพราะงั้นผมเลยรู้สึกว่าความคิดแบบทวงบุญคุณควรหมดไปได้แล้วครับเพราะเราต้องการที่จะมีลูกไม่ได้ต้องการที่จะมีทาสและที่สำคัญเขาเลิกทาสไปนานแล้วครับต่อมาคือกรณีที่สองครับก็คือคนที่ไม่ได้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเลี้ยงดูครับซึ่งกรณีนี้ก็จะเกิดได้หลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่แยกทางกันหรือพ่อแม่เสียแล้วทางญาติพี่น้องเนี่ยต้องรับหน้าที่ดูแลต่อซึ่งบอกเลยว่าในกรณีนี้พูดยากครับด้วยความที่ไม่ได้มีเลือดเนื้อเชื้อไขเป็นลูกของเราแท้ๆแต่เราต้องมานั่งรับผิดชอบชีวิตของเด็กคนหนึ่งโดยที่พูดตรงๆว่ามึงก็ไม่ได้เกิดมาจากกูถึงแม้อาจจะมีศักดิ์เป็นญาติพี่น้องแต่สุดท้ายแล้วเด็กคนนี้ก็ไม่ใช่ลูกเราจริงๆครับเพราะฉะนั้นหากเจอคนที่เขาเอ็นดูและรักเราจริงๆเหมือนลูกก็ถือว่าโชคดีไปแต่ถ้าหากเจอคนที่ไม่ดีแล้วก็ผมบอกเลยครับแม่งคือละครไทยดีๆนี่เองใช่ครับเพราะการทวงบุญคุณนี่แหละครับไม่ว่าคุณจะทำเหี้ยอะไรก็แล้วแต่คุณแทบจะแพ้เขาทุกทางครับเพราะเขาเป็นคนเลี้ยงดูและรับผิดชอบชีวิตคุณและแน่นอนครับว่าเขาไม่ใช่ผู้ให้กำเนิดครับเขาไม่ได้อยากให้คุณเกิดมาและเขาก็ไม่ได้ต้องการมีคุณแต่เขาต้องมารับผิดชอบชีวิตคุณเพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าคุณเป็นหนี้บุญคุณเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นเขาเป็นคนเอ่ยปากเองว่าจะรับผิดชอบชีวิตคุณอันนั้นถือว่าเป็นความสมัครใจ และความต้องการของเขามีแต่นะครับเราก็ไม่รู้ว่าการที่เขาต้องการจะเลี้ยงดูเราเนี่ยเขาต้องการเลี้ยงดูในฐานะของลูกบุญธรรมหรือคนรับใช้กันแน่หลายๆคนคงจะรู้ดีครับว่ามันมีกรณีแบบนี้ให้เห็นค่อนข้างบ่อยครับหรือเอาง่ายๆครับในละครไทยครับมันคือบทลูกเมียน้อยครับแค่นั้นเลยครับแล้วก็น่าจะมาถึงประโยคสุดท้ายแล้วนะครับต่อจากข้อที่แล้วนะครับพอเขาใช้วิธีการทวงบุญคุณแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ฟังยังพยายามที่จะหาเหตุผลเพื่อที่จะอธิบายอะไรต่างๆนานาเขาก็จะใช้ไม้ตายสุดท้ายครับก็คือคำว่าเนรคุณฟังดูเป็นคำที่แรงนะครับและใช่ครับแม่งเป็นคำที่แรงคำคำนี้ไม่ว่าจะออกมาด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามมันค่อนข้างที่จะเป็นคำที่รุนแรงสำหรับเด็กครับเอาง่ายๆครับแม่งไม่ควรเป็นคำที่คนในครอบครัวต้องได้ยินแล้วก็อีกคำหนึ่งครับที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันก็คือคำว่าทรพีครับซึ่งใครที่เคยอ่านวรรณคดีไทยมาเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยจะรู้ครับว่าคำว่าทรพีเนี่ยมันมาจากคำว่าอะไรเอาจริงๆแล้วมันคือชื่อของควายครับแต่อยากรู้รายละเอียดไปลองหาอ่านเอาซึ่งทั้งสามประโยคเนี่ยน่าจะเป็นประโยคที่ผู้ใหญ่พูดกับเราค่อนข้างบ่อยครับในกรณีที่เราพูดแล้วไม่ฟังหรือเราพยายามจะแสดงความคิดหลายๆอย่างและเขามองว่าเราเถียงยิ่งเราพยายามอธิบายเท่าไหร่เขาจะเอาข้อความพวกนี้ครับผมย้ำเตือนว่ามึงต้องฟังกูมึงไม่จำเป็นต้องออกความคิดเห็นอันนี้บอกก่อนนะครับไม่ใช่ทุกครอบครัวหรือไม่ใช่ผู้ใหญ่ทุกคนครับที่เขาจะเป็นอย่างนี้แต่จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิดล้าหลังและความคิดแบบเก่าครับผู้ใหญ่ที่มีอายุเกินวัยเกษียณแต่เขาพยายามที่จะเข้าใจคนเจนใหม่พยายามปรับตัวเพื่อที่จะอยู่กับโลกในปัจจุบันได้ผลที่เขาได้คืออะไรครับเขา happy ครับ happy กับชีวิตของเขาเดี๋ยวว่างๆจะมาเล่าให้ฟังครับแล้วแบบนี้เด็กอย่างเราจะทำอะไรได้บ้างครับหากเจอกรณีแบบนี้บอกได้คำเดียวครับมึงต้องทำใจเพราะอย่างที่ผมบอกไปไม่ใช่ทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ทุกครอบครัวครับที่เขาจะมีความคิดแบบนี้เพียงแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นครับโดยเฉพาะครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่และมีคนเก่าคนแก่หรือผู้อาวุโสภายในบ้านค่อนข้างเยอะคือส่วนใหญ่เนี่ยครอบครัวที่มีผู้ใหญ่ที่อายุมากๆอยู่ภายในบ้านทุกคนก็จะเกรงใจครับเราก็จะฟังแต่หากมีเด็กคนไหนไม่ฟังขึ้นมาเนี่ยอีเด็กคนนั้นครับจะกลายเป็นในพวกนอกคอกไปในสายตาทุกคนทันทีทั้งทั้งที่มันก็อาจจะไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรเพียงแค่มันต้องการจะอธิบายหรือต้องการให้รับฟังมันหน่อยเพราะเราก็ต้องยอมรับกันตรงๆครับว่าระบบแบบนี้ภายในบ้านเนี่ยมันมีความยุติธรรมค่อนข้างต่ำวงเล็บก็เฉพาะบางครอบครัวแต่ส่วนใหญ่มันเป็นแบบนั้นครับเพราะเขาจะใช้ความเป็นเผด็จการซะส่วนใหญ่ครับหรือเอาตรงๆเข้าใจง่ายๆครับใครมีตำแหน่งที่ใหญ่กว่าคนนั้นก็มีสิทธิ์และมีความถูกต้องที่มากกว่าพูดไปพูดมาคล้ายๆกับประเทศกูเหมือนกันนะเนี่ยไม่กูว่าไม่คล้ายกูว่าแม่งใช่เลยโดยอุปนิสัยหรือความคิดของคนเจนเก่าที่ผมเคยเจอและเคยอยู่ด้วยเขาจะเป็นคนที่คิดว่าสิ่งที่เขาทำจนสำเร็จเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อสำเร็จเขาต้องภาคภูมิใจครับและความภาคภูมิใจนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นความภาคภูมิใจเดียวที่เขากอดรัดมันเอาไว้เพื่อโชว์ให้ลูกหลานหรือคนรุ่นหลังได้เห็นว่ากูเก่งขนาดไหนการที่คนเจนใหม่จะมาเก่งหรือมีความสามารถมากกว่ามันก็อาจจะเกิดอาการอิจฉาครับหรือรับไม่ได้ซึ่งเอาจริงๆไอคนที่มึงรับไม่ได้ก็คือคนในครอบครัวของมึงนั่นนะสรุปง่ายๆครับไม่คือเรื่องของศักดิ์ศรีครับผมแค่เราแก่กว่าโตกว่าแล้ววันใดวันหนึ่ง แม่งมีเด็กที่เก่งกว่า เราก็แค่เกิดอาการรับไม่ได้ครับ ซึ่งเนี่ยแม่งคืออีกปัญหาหนึ่งของประเทศกูเลย แต่แน่นอนครับว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าไม่ได้เป็นทุกบ้าน แค่ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้น สุดท้ายไม่ว่าพวกคุณจะเลือกทางไหน ชีวิตเราแม่งก็คือชีวิตเราครับ เราต้องเป็นคนกำหนดเอง และเลือกเดินด้วยตัวของเราเอง แต่ที่สำคัญการเลือกเดินของเรานั้น ต้องไม่ไปเบียดเบียน และทำให้ใครเดือดร้อนครับ เพราะถ้ามันทำให้ใครเดือดร้อนขึ้นมาแล้ว แม่งไม่ใช่การเลือกเส้นทางชีวิตครับ แม่งคือการสร้างปัญหา ทั้งกับครอบครัวและสังคม คลิปหน้าจะพูดถึงเรื่องอะไร กด subscribe กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ